บริเวณหน้าค่ายฝึกการรบพิเศษสิชล ณ เวลานี้ นะครับ ตอนนี้ได้ส่งกำลังออกไปแล้วหนึ่งชุด บรรเทาสาธารณภัยออกไปช่วยพี่น้องประชาชนอยู่ที่ บริเวณหน้าค่ายนะครับ ช่วยขนของเนื่องจากมีเด็กอ่อนติดอยู่ในบ้านกับคุณแม่นะครับ ตอนนี้กำลังออกไปแล้ว ปัญหาตอนนี้นะครับก็คือรถโฟร์วีล รถวีโก้ รถเล็กไม่สามารถที่จะเคลื่อนย้ายเข้าออกจากบริเวณค่ายฝึกการรบพิเศษสิชลได้ อันนี้กำลังแก้ปัญหาโดยการนำรถ FPS รถใหญ่นะครับ เพื่อที่จะออกไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ในพื้นที่ หมู่ 12 ตำบลสี่ขีด แล้วก็ตำบลสี่ขีดเกือบทั้งตำบลนะครับ และเมื่อกี้ได้รับการประสานมาจาก ปภ. สิชลนะครับ เพื่อขอรับการสนับสนุนกำลังเข้าไปช่วยพี่น้องประชาชน ในพื้นที่ ตำบลเขาน้อย แล้วก็ตำบลทุ่งใส นะครับ ตอนนี้นะครับ ณ เวลานี้นะครับ น้ำกำลังมา นี่คือบริเวณประตูทางเข้าค่ายนะครับ ทางเข้าค่ายฝึกการรบพิเศษสิชลนะครับ น้ำแรงมากนะครับ น้ำแรงมาก ตอนนี้น้ำแรงมากนะครับ ครับ ผมกำลังออก มา ควบคุมการปฏิบัติงานของ กำลังพลอยู่ที่บริเวณหน้าค่าย นะครับ ที่ พี่น้องประชาชนน้ำท่วม นะครับ ตอนนี้ท่านผู้บังคับค่ายนะครับ ได้เข้าไป ดำเนินการเพื่อที่จะตั้งกองอำนวยการในการอพยพพี่น้องประชาชนนะครับ จากพื้นที่น้ำท่วมเข้ามาพักพิงชั่วคราว ในพื้นที่ของค่ายฝึกการรบพิเศษสิชลก่อนนะครับ